สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าปอเดินทางมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับน้องแพรค่ะจ่าปอได้ยินว่าน้องแพรนี่เพิ่นฝันว่าได้ไปหากบหาเขียดหาอยู่หากินเนาะแต่ว่าในความฝันนั้นแปลกค่ะ ไปจับกบแต่ว่าได้แต่กบตายค่ะท่านผู้ชม กบนั่นบ่มีโตวที่มีชีวิตเลยมีแต่โตวตายเนาะเรื่องราวความฝันสิเป็นจั่งใดน้องแพรเพิ่นสิได้เลขตัวใดมาฝากท่านผู้ชม FC ทางบ้านก็มาติดตามรับชมรับฟังกับน้องแพรนำกันเนาะ ไปค่ะท่านผู้ชมไปสอบถามความฝันกับน้องแพรนำกันเลยค่ะ
น้องแพรครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ับ
สวัสดี
ค่ะ
น้องแพร
ค่ะน้อง
สวัสดีครับน้อง
สวัสดีค่ะ
แพร
แพรสวัสดีครับ
น้องแพรค่ะ
แนวไหนครับเรื่องเล่าเว้าสู่ฟังนะครับ
ฝันว่าได้ไปจับกบตายสองโตวค่ะ
ครับจับ
จับไปให้เข้าเจ้านะ
จับกบตาย
สองโตว ก็เลยแปลว่ากบมันก็สองโตวเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ จับกบตายนี่ไปไสครับจังไดไปจับกบตายครับ
ไปเลาะ ไปเลาะน้ำห้วยน้ำเมียงนี่ล่ะค่ะ
โอ้ไปห้วย ในความฝันน่ะไปเลาะห้วย
ในความฝัน ไปได้กบตายสองโตว ว่าจับไปให้เข้าเจ้านั่นล่ะ
ครับ
พี่น้องนั่นล่ะมันเป็น ก็เลยจะแปลว่าเป็นกบมันก็เป็นเก่าเนาะ
ครับ
กบก็เป็น สองตัวเนาะก็เลย290เนาะ
กบสองตัว
ศูนย์ ตายเนาะก็เลยว่าศูนย์
กบกับเก้า
ครับ
ค่ะ
สองตัวกับสองตายกับศูนย์
แม่น
920
จับกะเจ็ด
ค่ะ
อืมครับกับเจ็ดก็เสียแปรคักๆเนาะ
ครับ
ก็เลยว่ากบมันก็สองตัวเนาะก็ สองแล้วก็เก่าเนาะกบ ได้แปลเป็นเก่า
ค่ะโอ้ดีเป็นเก่า
ค่ะ
เป็น290บ่ครับ
แม่นค่ะ
โอ้เอากบไปใส่ก่อนครับบัดนี้
ฮะกบก็เอาไปให้พี่น้องกดว่าในความฝันเอาไปให้เขาเจ้าเพราะว่า
ครับ
กบสองตัว
กบสองตัวนี้
กบสองตัว
ค่ะ
ไปจังไดไปไต่จังไดคือได้กบตาย
ก็บ่ได้ฝันยาวหรอกก็ไปเลาะน้ำห้วยน้ำเมียงนี่ละน้ำหอมนี่ละค่ะ
อืม ครับ
กบเป็นบ่มีบ่เห็นเลยบ่คือได้กบตายมา
มันกบเป็นกดว่ามันจักไปเลาะไสมันเป็นคล้ายๆคือขอกบน่ะม่วนมันบ่ได้ม่วนตัวเป็น
อืม ครับ
ไปไต่ตัวตาย
ครับ
ตอนแรกๆอยู่เลยจับเอาเลย
อืม
729ครับ จับกบเด้จับ
เจ็ด
729หรือว่า290ตัวนี้เบ้าแอมเราต้องแปลให้หรอกครับ
เอาอยู่บ่เจ็ดสอง
ตัวนี้เอาโลดครับเอาเลย
เอาเลยเอาเลย
น้องแพรไปกับไผน้องแพร
เจ็ด
ไปผู้เดียวความในฝันนะคะ
ไปคนเดียว
ไป เลาะน้ำมันห้วยน้ำเมียงนะคะ
อืม
ค่ะ ที่น้องแพรว่า เป็นคอกอยู่นั่นเขาเลี้ยงบ่คือจังได
มันคล้ายๆคือคอกเขาเลี้ยงล่ะค่ะบัด มันก็เป็นคือจั่งอยู่นำ ริมเมียงนำมันนั่นล่ะ
น้ำหิมหวยหิมหอง
อือแม่น
แต่ว่าหันบ่มีเจ้าของ
บ่มีเจ้าของแต่ว่าอั่นได้จับสองตัวเลยกบตายนะก็ได้แปลเป็น290
ค่ะ
290อ้าวครับ FC
เอามาให้ไผบัดนี้
เอามาให้อั่นพี่น้องล่ะในความฝันให้ย่าเพราะว่าย่ามุน
อันกบ
เพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่ครับ
มีอยู่
โอ้ครับ
อืม
อ้าวดีแล้วล่ะครับถือว่าได้สิ่งได้ของถึงแม้มันสิเป็นกบตายก็บ่เป็นหยัง
ค่ะ
ก็ถือว่าฝันดีมีโชคมีชัยเนาะครับแต่บ่าวแอมเราทงแปลให้ก็729ครับ
ค่ะ
ตัดเด่นก็คือคักๆก็คือ29ล่ะครับ กบก็เก้าสองตัวก็229ตัดเล่นอยู่ในนี่เนาะ
แม่นค่ะ
ครับ
เทิงมันก็ถือกับอันทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เจ้าของนำเนาะ <laughs>
เป็นหยังล่ะครับทะเบียนรถเป็นหยัง
อันมันอันนั้นมันเป็นเลขอัน290 เด้
ฝันเกี่ยวบ่คะ ค่ะ
อืม
290
โอ้เป็น290 ทะเบียนรถเจ้าของข้าง
290
ค่ะ
หลังนี่บ่ครับ
โอ้
แม่น
ได้ฝันเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์บ่ล่ะ
อืม
ก็บ่ได้ฝันเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์แต่ว่ามัน
ครับบัดนี้
เลขมัก
ถูกตัวมัก
อืมถือตัว
มักเนาะ
ค่ะ
<laughs>
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ตรงกับเลขทะเบียนรถ
แม่น
ครับ วันนี้คือกันเนาะครับเนาะอาจสิมีโชค ก็ได้
ครับ ฝันแบบนี้คันถามว่าได้จับกบนี่ เคยมีโชคกับ กบกับหยังบ่ครับ
ก็ เคยอั่นอยู่นะค่ะ
เคยอยู่ห
โดนๆจั่งเทื่อหนึ่ง <laughs> ค่ะ
รือกำลังฝันเคยอยู่หรือกำลังฝัน <laughs> อ้าว FC
เคยอยู่นานๆนานๆ
อันแต่กี้อั่นฝันว่าอั่นเนาะได้ไปซื้อเลขอัน08มันก็ออกอีหลีเนาะ 08 แต่กี้
นั่นน่ะ โอ้มันก็ออกอีหลีอืมครับครับครับ อ้าวครับ FC ผู้เพิ่น มีความฝันมาให้ FC ไปซื้อเอาลอตเตอรี่บ่แน่ครับฝันบ่ได้จับกบมาตรงๆก็ได้เนาะน้องแพรเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ขอให้มีโชคใหญ่เอาไปสิถามหยังบ่าวแต้มพารวยเอาบนคนอีสานจ่าป้อ เขามีสามดาว
บ่ค่ะ
มากันหลายช่องมากันหลายช่องครับ FC
ก็สิบ่มีหยังสิถามดอก
ค่ะก็
อืม
เนาะครับเนาะ
บ่มีแนวสิถาม
ครับ
ค่ะ
น้องเนาะค่ะ
เดี๋ยว ครับอันลูกชายเป็นจังไดครับที่เคยบอกเลขแม่นน้องหยังก็
ลงรถบ่
ลูกชายของอันน้องอะซื้อรถบ่
ค่ะ
เออเพิ่นบอกแล้วบ่งวดนี้
บ่บอกค่ะ
บ่บอกเลย
<chuckles>
<laughs> ค่ะ
โอ้ปกติ
บอกแต่ว่าบอก00
งวดนี้
อ๋อ
ถามยามใดก็บอกแต่ 00
โอ้ยอ้าว
<chuckles>
อืม
บ่แน่ได้มา00ก็ได้เด้เนาะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อืมอันนี้ลูกชายของน้องแพรครับยังเด็กน้อยๆอยู่
ค่ะ
จักขวบครับ
3 ปีกว่า
3 ปี
3 ปีกำลังน้อยๆ
อืม
ค่ะ
บ่แน่เดะ 00มา
3ปี
อ่ะ00 จดไว้นำได้ก็ได้หรือบ่ต้อง
ก็ได้เดะ เนาะ
ค่ะ
จดก็ได้ครับ
บ่ต้องหรอกค่ะ
อ่ะบ่ต้องก็ มีหยังครับ
สาม 3ปีก็สิเว้าเก่งแล้วตั่วเนาะเว้าคล่องแล้วเนาะ
ค่ะบอกเก่งอยู่
ครับ
โอ้00เพิ่นว่าติ
ค่ะ
เอาครับเพื่อเป็นแนวทาง
บ่แน่คือกันเนาะแต่ FC เพิ่นมักเนาะครับเนาะ
ครับ
ค่ะ
อาถามหยังอีกอยู่บ่มีหยังเพิ่มเติมอีกอยู่บ่ครับ
ค่ะ
อ่ะบ่กระทำนี่แหละครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
น้องแพรขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะน้องแพรค่ะ
ค่ะ
เป็นตัวเลขของน้องแพรเนาะฝันว่าได้ไปจับกบค่ะ290 729เนาะโชคหมานกับตัวเลขของน้องแพรเนาะสำหรับคลิปนี้จ้าปอก็ขอฝากช่องค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ้าปอค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ้าปอก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะมื้อนี้จ้าปอมีของดีมาฝากค่ะเป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะนมัสการค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสกษัตริย์วิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้างส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อยู่ใน ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใด เนี่ยส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรืองประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมื่อประมาณภาษาใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานาบใจขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิด ว่าจะขนสร้างหนังสร้างประกับสร้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมัน ได้มาจากลูกคนเลี้ยงสร้างอยู่สีอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวด ผสมเสร็จของงาสร้างแล้วก็พวกหนังสร้างนองสร้างร่วมกันคือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของสร้าง คือพลังสร้างทุกอย่างมันสร้างมันเป็นสัตว์ใหญ่
ค่ะ
สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่สร้างพระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่สร้างก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป
สาธุสาธุค่ะ
ธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเผิงน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าปอจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอีหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมัน ช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชมใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้ง3อย่าง4อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะ ใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ ใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะ ในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดก็ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตาฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ